ไอเดียการกินกาแฟมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เชื่อกันว่ากาแฟมีต้นกำเนิดในประเทศเอธิโอเปีย บริเวณที่ราบสูงคัฟฟา และมีการบริโภคมาเป็นเวลาอย่างน้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี หรือราวคริสตศักราช แปดร้อย เป็นต้นมา กินยังไงใครริเริ่ม ย้อนไปในช่วงประมาณคริสตศักราช แปดร้อย คันดีคนเลี้ยงแพะชาวเอธิโอเปีย ที่สังเกตเห็นว่าแพะของเขามีความคึกคักกระปรี้กระเปร่าผิดปกติหลังจากกินผลไม้สีแดงของต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งก็คือต้นกาแฟ เขาจึงลองกินผลนั้นดูบ้าง และรู้สึกกระปรี้กระเปร่าเช่นกัน ในยุคแรกๆอาจมีการนำผลกาแฟมาเคี้ยวเพื่อแก้ง่วง หรือนำเมล็ดที่แห้งแล้วมาบดผสมกับไขมัน หรือน้ำมันปั้นเป็นลูกคล้ายอาหารบำรุงกำลัง บันทึกทางประวัติศาสตร์ชี้ว่าผู้นับถือนิกายซูฟีในเยเมนเป็นกลุ่มแรกๆ ที่เริ่มคั่วเมล็ดกาแฟและต้มเป็นเครื่องดื่มเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในช่วงกลางคืน เพื่อช่วยให้ตื่นตัวและสวดมนต์ได้นานขึ้น กาแฟกลายเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมในกลุ่มชาวอาหรับโดยเฉพาะในเยเมน เนื่องจากศาสนาอิสลามห้ามการดื่มเครื่องดื่มมึนเมา จึงหันมาดื่มกาแฟแทน ความนิยมแพร่หลายสู่จักรวรรดิออตโตมัน ปัจจุบันคือตุรกี ในศตวรรษที่ สิบห้า และร้านกาแฟแห่งแรกของโลกก็เกิดขึ้นที่เมืองคอนสแตนตินเปิล อิสตันบูลในปัจจุบัน ในช่วงศตวรรษที่ สิบหก ร้านกาแฟกลายเป็นศูนย์กลางทางสังคมการพบปะสังสรรค์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น กาแฟเข้าสู่ยุโรปผ่านเมืองท่าของอิตาลี เวนิส ประมาณต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด ในช่วงแรกชาวคริสเตียนบางกลุ่มมองว่าเป็นเครื่องดื่มของปีศาจหรือคนนอกรีต แต่เมื่อสันตะปาปาเคลเมนต์ที่ แปด ทรงลองดื่มแล้วโปรดปรานจึงอนุญาตให้ชาวคริสเตียนดื่มได้ ความนิยมจึงแพร่หลายตั้งแต่นั้นมา ชาวอาหรับหวงแหนต้นกาแฟมาก และพยายามส่งออกเฉพาะเมล็ดคั่วแล้วเท่านั้น แต่มีการลักลอบนำเมล็ดกาแฟที่งอกได้ออกไปปลูกในอินเดีย โดยบาบาบูดัน และต่อมาก็แพร่ไปยังชวา อินโดนีเซีย โดยชาวดัตช์ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด จากนั้นก็แพร่ไปสู่ทวีปอเมริกา โดยทหารเรือฝรั่งเศส ได้นำต้นกาแฟเพียงต้นเดียวที่รอดชีวิตไปปลูกที่เกาะมาตินิก ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเพาะปลูกในพื้นที่ที่กลายมาเป็นแหล่งผลิตกาแฟที่สำคัญที่สุดของโลกเช่นบราซิล ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์กลิ่นหอม และคุณสมบัติในการกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัว รวมถึงการเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมสังคม และการค้าทำให้กาแฟกลายเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีการซื้อขายมากเป็นอันดับต้นๆของโลก